พิจารณากายเวทนาจิตธรรมต้องไปปฏิบัติเดี๋ยวจะรู้ว่าเขาจะทำไงนะถ้ายุคนี้สมัยนี้ต้องผ่านการกลั่นกรองด้วยสติปัฏฐานสี่ เอาทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะตอนที่จิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิเนี่ยจิตมันมีสติกำกับจิตมันสงบระงับจากอารมณ์ต่างๆ จิตสงบละเอียดประณีตยืนยาวอายุยืนยาวกว่าสุขที่เกิดจากกาม ลงทุนน้อยนิดเดียว ไปนั่งหลับตาพุทโธพุทโธไม่เห็นเสียตังอะไรเลยอยู่บ้านพุทโธพุทโธก็ไม่เห็นเสียตังอะไรบางคนขี้เกียจพุทโธก็นอนฟังเพลงสวดก็ได้พระสวดมนต์นอนฟังใช่ไหม หรือไม่งั้นเราก็สวดมันซะเองเลยมันก็เป็นสติอีกใช่ไหมโอ้มันทำได้ต้องหลายอย่าง นี่แหละครับอานิสงส์ของจิตสงบเนี่ย และจะเล่าให้ฟังว่าประโยชน์นอกจาก จะมีความสุขที่ละเอียดประณีตยืนยาวลงทุนน้อยเนี่ยประโยชน์คืออย่างนี้ครับ สำหรับใครที่มีลูกหลานเป็นเยาวชนนะหรือตัวเองก็ได้ เมื่อหลายปีมาแล้วผมไปคุยกับพระองค์หนึ่งอายุ104 ปี เดี๋ยวนี้112แล้วเนี่ย104 ปีคุยกันในสติท่านอยู่เนียบเลย104 ปีอัลไซเมอร์ไม่มีเลยหลงลืมไม่มีเลย แล้วเราตอนนี้อายุเท่าไหร่หลงลืมกันบ้างหรือยัง ก็ท่านเจริญสติทุกเช้าทุกค่ำสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นใช่ไหม สติมันก็มาดิ เนี่ยอย่างผมมาพูดเนี่ย ก็ไม่เห็นจะต้องมีโน้ตไม่ต้องมีอะไร แต่ขอให้มีสติ <laughs> ใช่ไหม มันอยู่ในจิตหมดแล้ว memory มันอยู่ในจิตหมดแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมาเนี่ยสติมันมีอานิสงส์ตัวนี้ มันป้องกันไอ้โรคหลงลืมได้ป้องกันไออัลไซเมอร์ได้เห็นไหมแล้วก็จิตสงบระงับ สติมันดีตรงนี้จะเล่าเรื่องจริงสำหรับเยาวชนให้ฟัง มันเป็นงานวิจัยต่างประเทศเลยนะ คนที่จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเนี่ยคลื่นสมองมันเปลี่ยน เมื่อคลื่นสมองเปลี่ยนปั๊บความจำมันเพิ่ม นี่เขางานวิจัยเลยนะความจำมันเพิ่ม ด้วยเหตุเนี่ยผมได้ใช้ไอ้กุศโลบายตัวเนี้ยไปฝึกเยาวชน นะลูกหลานสองคนไม่ต้องห่วงก็จำเนียบไปเลย ไปฝึกนักเรียนที่เรียนไม่เก่งเนี่ยให้มาเรียนเก่งได้ ไม่มีอะไรเลยลมเข้าก็ออกซิเจนลมออกก็ CO2 ออกซิเจน CO2 ตอนกลางวันหลังกินข้าวกลางวันแล้วออกซิเจน CO2 15 นาที ได้ A มา2ตัว B บวกตัวจบการศึกษาครับ ปี 6 คิดจะไม่เรียนแล้วเพราะว่าพ่อแม่ไม่ให้เงินเพราะไม่จบ ไม่ถึง GPA ไม่ถึง2ก็จะไม่จบผมมาออกซิเจน CO2 4 เดือนเทอมหนึ่ง วันละ15 นาทีจบครับได้ A มา2ตัว B ตัวดึงเกรดขึ้นถึง2จบ และอานิสงส์ของการฝึกจิตให้มีสติเนี่ย ผมได้ไปบรรยายที่ไหนผมมักจะพูดถึงเด็กคนนี้นะ ตอนที่เป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมผู้ชายนะอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย เรียนไม่เก่งกับพ่อแม่ก็เลยส่งลูก นักเรียนคนนี้มาฝึกที่มช.เพราะทุกเดือนตุลาคมเรามีฝึกนี่เป็นครั้งที่9แล้วนะฝึกทุกเดือนตุลาคมเลย7 คืน 8 วัน เอ๊ะพอเด็กคนนี้มาเข้าฝึกปั๊บพวกมันเรียนดีขึ้น ปีที่2พ่อแม่ส่งมาอีกเอ้าเรียนดีขึ้นอยู่ท็อปของห้องพอปีที่3สอบเข้ามหาลัยติดคณะแพทยศาสตร์ จากเด็กหูขี้เลื่อยนะ มาฝึกต่อเนื่องกัน3 ปีนะ แต่จริงๆพอกลับไปก็ฝึกด้วยนะ ติดแพทย์คณะแพทย์แล้วได้ทุนจากรัฐบาลญี่ปุ่น ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อตุลาคมปีที่ผ่านมา ผมได้ไปบรรยายเรื่องนี้ ให้กับผู้ที่ปฏิบัติธรรมพัฒนาจิตนี่แหละได้ยินได้ฟังพอบรรยายจบ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาก็เดินออกมา มากราบผม อาจารย์ครับ ผมคือคนที่อาจารย์พูดถึง อานิสงส์หรือวะ อานิสงส์อ่ะ บอกอ้าวเฮ้ยเธอไปอยู่ญี่ปุ่นไหมครับตอนนี้ผมกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วอยู่ปีไหนอยู่ปี4แล้วครับเรียนแพทย์ปี4ไปเสียเรียนภาษาญี่ปุ่นสักปี นี่เขามาแสดงตัวเลยมาอานิสงส์ของการพัฒนาจิตแค่จิตสงบ เอาความสุขแค่เนี้ยคลื่นสมองเปลี่ยนความจำมันเพิ่ม อย่างผมนี่ยิ่งแก่ยิ่งจำแล้วเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งจำ <laughs> เพราะใครที่กลัวหลงหลงลืมลืมลูกหลานมันไม่เอาด้วยเนี่ยรีบสวดมนต์ซะ สวดเช้าสวดเย็นสวดเช้าสวดเย็นเลยนะ ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น ตอนนั้นผมเป็นทีมงานของบริหารของคณะวิทยาศาสตร์ปรากฏว่ามันมีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง3 ปีนะปี1ปี2ปี3ทุกวิชาได้ A หมด ตอนนี้หลักสูตร4 ปีมัน144หน่วยกิตนะพออยู่ปี3เนี่ยพอได้ A หมดผมไปท้าทามว่าอยากเป็นอาจารย์ไหมบอกอยากเป็น เราหาตำแหน่งตั้งไว้เลย ในที่สุดพอจบปี4ได้ A ทุกตัวเลยครับ สวมเข้าตำแหน่งนั้นส่งไปนอกโดยไม่ต้องรอเวลาเลย จบด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้อยู่คณะผมนะ <laughs> ได้ A ทุกตัวเลยนี่คืออานิสงส์ของจิตสงบ เห็นไหม ผมยังถามเลยว่าเอ้ย อาจารย์จะออกข้อสอบอะไรรู้ไหมผมรู้ครับ <laughs> นี่ปัญญามันเริ่มเกิดนะเนี่ยเอาละเนี่ยจิตสงบคือตรงนี้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเราต้องฝึกจิตให้มีสติแล้วมันจะตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วมันจะสงบแต่อานิสงส์ของสมาธิมีมากมาย เนี่ยความสุขตัวเนี้ยมนุษย์สามารถเข้าถึงง่ายไม่ยากเลย ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็สวดมนต์มันก่อนนอนทุกวันนะ สวดไปเถอะ ถ้าขี้เกียจก็จบเดียวถ้าขยันหน่อยก็เอาหลายจบแต่ต้องมีสัจจะ วันนี้ฉันว่างฉันจะสวดมา10 จบก็ต้อง10นะครับ ไม่9และไม่11ต้อง10เป๊ะเลยเพื่อรักษาสัจจะบารมีไว้ แล้วจิตมันจะพัฒนาได้ง่าย ไม่ใช่ว่าแหมฉันจะสวดสัก10จบนะ พอ3จบมันง่วงแล้วนะหลับดีกว่าเรื่องอะไรจะทรมานไอ้อย่างนี้เสียสัจจะพัฒนาจิตไม่ขึ้นหรอกครับ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นต้องเด็ดเดี่ยวเลย นี่คือสุขจากจิตสงบตอนนี้สุดท้ายความสุขที่มนุษย์แสวงหาเนี่ยสุขจากจิตเป็นอิสระโอ้โหตัวนี้ถ้าใครได้แล้วสุดยอดเลยเพราะมันสุขละเอียดประณีตและยืนยาวมากกว่าไอ้สุขประเภทที่สอง คนเขาขัดใจ ไม่โกรธเป็นอิสระจากความโกรธ คนเขาสรรเสริญ ไม่ฟู จิตไม่ปรุงแต่งอารมณ์ไม่ฟูไม่ดีใจ ได้ประกาศนียบัตร ข้าราชการดีเด่นเฉย ได้สองขั้นเฉยไม่เลี้ยงฉลองไม่เป็นกินเหล้าเมายา ไอ้ประเภทนี้จิตเป็นอิสระต่อสิ่งที่เข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ ละเอียดกว่าประณีตกว่าและยืนยาวกว่าจิตสงบ ที่เขาเรียกว่าอิสระสุขจะทำได้ยังไงก็ต้อง พัฒนาจิตให้เข้าสู่ความสงบขั้นสองให้ได้ก่อน แล้วเอาจิตที่มันสงบขั้นสองเนี่ยมา พัฒนาให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง พอปัญญาเห็นแจ้งแล้วก็ต้องเห็นสรรพสิ่งดับไปตามกฎไตรลักษณ์ เขาเรียกธรรมนิยามเป็นกฎธรรมชาตินะ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันดับไปตามกฎไตรลักษณ์อยากจะพิสูจน์ไหมล่ะครับ ใครที่เขาพูดไม่เข้าหูเราเนี่ยนะที่อยู่ที่บ้านนะ เขาพูดเราก็ฟัง แล้วเราก็ต้องมีสตินะถ้าไม่มีสติเราอารมณ์เราวูบวาบนะ เราต้องฝึกสติจนกล้าเอ้ยเขาพูดเองเดี๋ยวมันเหนื่อยก่อนคนฟังเฮ้ยมันหยุดอ้าวมันหยุดจริงๆอ่ะ <laughs> พอเหนื่อยแล้วก็หยุดใช่ไหมโอ้มันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์เลยอาจารย์สนองพูดไปถูกเลย จริงๆพระพุทธเจ้าพูดไว้ตั้งนานแล้ว อะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูเข้าไปมันดับหมดเป็นกฎไตรลักษณ์ทั้งนั้นเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาในสุดไม่มีตัวตนมันดับทุกเรื่องแล้วก็ปล่อยวางมันก็เป็นอิสระ ต้องพัฒนาจนกระทั่งทุกขณะตื่นใครด่าแล้ว ไม่ฟูไม่แฟบไม่ดีใจไม่เสียใจเป็นอิสระโอ้โหมันสุดยอดเลยตอนนี้ ใช่ไหม ประกาศนียบัตรชมเชยข้าราชการดีเด่นอะไรมา สุขแล้ว ไม่ตั้งโชว์ที่บ้านแล้วถ้าโชว์มันก็เหมือนงูพิษนะถ้าจิตไปตกเป็นทาสเมื่อไหร่มันเหมือนถูกงูกัด เนี่ยพวกนี้จะสุขไร้สาระสุขหมดเลย มันไม่มีอะไรว่างเปล่า ถ้าอย่างนี้ได้โอ้โหสุขตัวนี้สุดยอดเลย แล้วสุขตัวเนี้ยมันจะนำไปสู่สุข